เรื่อง พระโสณกุฏิกัณณเถระ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้กล่าวถ้อยคำอันไพเราะ ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านเป็นเศรษฐี สมบูรณ์ด้วยสมบัติในหังสวดีนคร ดำรงอยู่ด้วยอิสริยสมบัติอันโอฬาร วันหนึ่ง เห็นพระศาสดาแวดล้อมไปด้วยพระขีณาสพหนึ่งแสนองค์ เสด็จเข้าไปสู่นครด้วยพุทธานุภาพใหญ่ ด้วยพุทธลีลาใหญ่ ท่านมีจิตเลื่อมใส ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว ได้ยืนประคองอัญชลีอยู่ ในเวลาปัจฉาภัต ท่านพร้อมด้วยอุบาสกทั้งหลายไปยังวิหาร ฟังธรรมอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเป็นผู้เลิศแห่งภิกษุผู้กล่าวถ้อยคำอันไพเราะ แม้ตนเองก็ปรารถนาตำแหน่งนั้น จึงได้ถวายมหาทาน ได้ตั้งความปรารถนาไว้ พระศาสดาทรงทราบความที่ความปรารถนาของท่านไม่มีอันตราย จึงทรงพยากรณ์ว่า
ในอนาคต เธอจักได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้กล่าวถ้อยคำอันไพเราะ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าโคดม
ท่านบำเพ็ญบุญในนครนั้นตลอดชีวิต ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลก ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ท่านบวชในศาสนา บำเพ็ญวัดปฏิบัติให้บริบูรณ์ ได้เย็บจีวรถวายแก่ภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อโลกว่างจากพระพุทธเจ้าอีก ท่านเกิดเป็นช่างหูกในกรุงสาวัตถี ได้ต่อคันกลดที่ขาดถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ท่านได้บำเพ็ญบุญในภพนั้นๆด้วยอาการอย่างนี้ ในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดเป็นบุตรเศรษฐีมีสมบัติมาก ในกุลครนคร ในอวันตีรัฐ พวกญาติได้ตั้งชื่อท่านว่าโสนะ เพราะท่านทรงเครื่องประดับหูมีราคาโกฏ เมื่อควรจะเรียกว่าโกฏกันนะ กลับปรากฏชื่อว่ากุติกันนะ ท่านเจริญวัยโดยลำดับ เก็บรวบรวมทรัพย์ เมื่อท่านพระมหากัจจายนะอาศัยเรือนมีตระกูลอยู่ในปวัตตบรรพต ท่านฟังธรรมในสำนักของพระเถระ ได้ตั้งอยู่ในสรณะและศีล อุปัฏฐากพระเถระด้วยปัจจัยสี่ ครั้นจำเนียรการนานมา ท่านเกิดความสังเวช บรรพชาในสำนักของพระเถระ ให้ประชุมสงฆ์ทศวรรค คือประชุมภิกษุจำนวนสิบรูปได้โดยยาก โดยฝืดเคือง ท่านอุปสมบทแล้วอยู่ในสำนักพระเถระได้ไม่นาน ก็ลาพระเถระเดินทางไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อถวายบังคมพระศาสดา ท่านได้อยู่ในคันธกุฎีเดียวกันกับพระศาสดา ในเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาเชื้อเชิญท่านให้กล่าวธรรม ท่านทูลรับแล้ว กล่าวพระสูตรสิบหกสูตรในอัฏฐกวรรค แล้วเจริญวิปัสสนา บรรลุพระอรหันต์ ก็ท่านดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้วขอพรห้าประการ คือ การอุปสมบทด้วยคณะ มีพระวินัยธรเป็นที่ห้า ในชนบทปลายแดน โดยทำนองที่พระอุปัชฌาย์ของท่านได้บอกไว้ การอยู่ประจำ การลาดแผ่นหนัง การสวมรองเท้าเป็นชั้นๆ การไม่อยู่ปราศจากจีวร ท่านได้พรเหล่านั้นจากพระศาสดาแล้ว กลับไปยังที่อยู่ของตน บอกความนั้นแก่พระอุปัชฌาย์ ในเรื่องนี้มีความสังเขปเพียงเท่านี้ ส่วนความพิสดารพึงทราบโดยในที่มาแล้วในอรรถกถา แต่ในอรรถกถาอังคุตตรนิกาย ท่านกล่าวไว้ว่า ท่านได้อุปสมบทแล้ว เรียนพระกรรมฐานในสำนักพระอุปัชฌาย์ของตน เจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุพระอรหันต์ ครั้นการต่อมา ท่านอยู่ด้วยสุขอันเกิดแต่วิมุตติ พิจารณาข้อปฏิบัติของตน เกิดโสมนัสได้กล่าวคาถาด้วยอำนาจอุทานว่า
เราได้อุปสมบทแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลส ไม่มีอาสวะ ได้เห็นพระผู้มีพระภาค และได้อยู่ร่วมกับพระองค์ในวิหารเดียวกัน พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในที่แจ้ง ตลอดราตรีเป็นอันมากทีเดียว พระศาสดาผู้ฉลาดในธรรมเป็นเครื่องอยู่ ได้เสด็จเข้าไปสู่พระวิหาร เมื่อนั้น พระโคดมทรงลาดผ้าสังฆาติแล้ว สำเร็จสีหไสยา ทรงละความขลาดกลัวเสียแล้ว เหมือนราชสีห์อยู่ในถ้ำภูเขา ลำดับนั้น ท่านโสนะ ผู้เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กล่าววาจาไพเราะ ได้ภาสิทธิสัทธรรมในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ท่านโสนะกำหนดรู้เบญจขันธ์แล้ว อบรมอัฏฐังคิกมรรคอันประเสริฐ พึงได้บรรลุความสงบอย่างยิ่ง จักเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพาน
เรื่อง พระโสณกุฏิกัณณเถระ จบ